วัสดีทุกคนนะครับผมกับผมวันนี้กับ KSKM นะจ๊ะวันนี้เราจะมาสุ่ม กาชปรองอะไรวะนะเดี๋ยว กิจกรรมเอียงวะนี่ เลือกกระเป๋าหนึ่งใบอ๋อเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี ใบขวาครับชอบใบร้ายๆเนาะโอ้โหอันกลางน่าจะคุ้มกว่าวะ ทางต่อไปต้องใช้200เพชรในการ งั้นเริ่มแล้วนะการต่อสู้ระหว่างซุซุ โรสโยโย่อะไร นี่แหละ ไม่เปลี่ยน เอา อะไรวะ ท้าทายต่อเราก็จะได้อีกเหรอ ดีละแบบนี้ต้อง ก็คือเราจะสามารถก็คือไอ้ไพ่เนี่ยห้ามเอาใบโจ๊กเกอร์นี้เด็ดขาดใช่ไหม นี่แหละไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน โอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอเค อ๋อคือห้ามได้โจ๊กเกอร์นี้นะครับโอเคขูดฟรีวันละครั้ง กดข้ามไปเรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนที่จะอ๋อได้คุกกี้ด้วยนี่นะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวสวยน้ำมันรางวัล200มันไปทำอะไรนะมันบอกเมื่อกี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเวลาเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ไม่น่าจะทำอะไรหาเหวกระเร็วกระลาดอะไรได้แล้วแหละนะครับโอเค มา กิวอ่ะน่าจะโดนไล่ออกแล้วแหละดูทรง โอ้ไม่ได้เข้านานมากครับกิวโอ้ยังอยู่อยู่เว้ย สุ่มกิว สุ่ม2ครั้งครับไป กดข้ามไปเลย1รอบ700 1รอบโอ้โหเน่าเกลือมากเค็มปิดเลย รวมพลกิวนะครับโอ้ตอนนี้เราตกมา โอ้โห ทีมแนะนำ เฮ้ย 1,400 แลกได้1ชิ้นโอ้โหน้ำตาจะไหล <laughs> น้ำตาจะไหล เฮ้ยสุ่มกิวอะไรวะน่ะ <laughs> เอาก็มาดิครับ ชึกไหนมาดูซิความเกลือของนายของขวัญ KSKM นี่โอ้ epic สักชิ้นลูก epic สักชิ้น กูพูดไม่ออกเลย เฮ้ยโอ้โหได้สมบัติมา หอกศักดิ์สิทธิ์ โคตรคุ้มนี่ครับ อัตราสุ่มคือ โอ้ได้ 1% ไอ้คุกกี้ชูครีมนี่แสดงว่ามันโหดใช่ปะ ระดับแรกคือเปลวไฟอัคคีระดับ4นะครับ เนี่ยเมื่อกี้เราได้ไอ้อัคคีลึกลับนี่มา นี่คืออะไร ระดับ3อุ้ยระดับ4มา1อันระดับ2โง่ๆมา1เม็ด จัดมา เปิฟ เปิฟ เปิฟโอเคสวย ไม่ได้ขี้เกลืออะไรเลย <laughs> ไม่ได้ขี้เกลืออะไรเลย รับรับ รับโอเคไปออก ไม่สุ่มแล้วกลับออกไป มา คุกกี้รสเค้กเวลเต้อะใจเย็นหนู มาก่อนมาก่อน โอ้โหท้าทายไปรอบแรกไป โหจะตันอยู่แล้วเฮีย <laughs> แม่งจะตันอยู่ละ โอเค เดี๋ยว280เวลาอีก1วันเอาให้สุ่มไป ไม่ได้ก็กดทิ้งครับ <laughs> ไม่ได้ก็กดทิ้งไป โอ้หมดแล้วอ่ะโอ้จบละนะครับ นะเดี๋ยวผมจะมาโชว์สูตร ของนายของขวัญให้ดูนะครับนี่
ข้าคือราชา
มาก่อน
พร้อมช่วยเจ้าเสมอ
ราชา ราชา
ราชาสุดเท่รับบทพลเมืองหน้าใหม่
ใช่
รอข้าอยู่นี่ราชาเผยโฉมแปลว่าอะไรงั้นเหรอ
เท่สุดแล้วราชาของผมอะ ฉะนั้น ท่านราชาจะต้อง
ก็คือ
<laughs> ท่านราชาจะต้องช่วยผมนะครับในการที่แบบว่า ให้แบบ
นักรบจะไม่หลงไหลไปกับสิ่งเล็กน้อย พลังนี้ ไม่ได้มีไว้เพื่อข้าเท่านั้น
ท่านราชาจะต้องแบบว่า ทำให้แบบว่าผมเนี่ย
พลเมืองหน้าใหม่รอข้าอยู่นี่เอง
นะครับท่านราชา ได้โปรด
จะเป็นราชาต้องผ่านบททดสอบให้ได้ก่อน
มาราชาบอกว่าต้องผ่าน แสดงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะได้ไอตัว สุดยอด คุณพ่อคุณแม่คุกกี้ skin ในตำนาน มาดูดิขอ skin เท่ๆสักอันสิ ไม่เคยได้ skin เท่ๆกับเขาเลย แชบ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  ขอเรื่องลุงหน่อยขอเรื่องลุงหน่อย โอ้โหไม่สีลุงเลย อะไรวะน่ะโอ้โห น้ำตาจะไหล skin คุกกี้กู คุกกี้รอยัลคุกกี้สังหารกับคุกกี้ยิงเหรอ เอาไหนเดีย special มันเป็น special ทั้งคู่อะครับ ไอตัวยิงนี้ดีกว่าเนาะ ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yes ท่านราชาโอ้โห2ตัวชิบหายแล้ว ตาแดงแน่นอน อุ้ย ตัดได้อย่างงี้สิ มา 20,000เพชรจะไม่ได้ตัวใหม่เลยเหรอวะ อ๋อนินจามึงจะเต็มอยู่แล้วนะ ดูดิสุ่ม โอ้โหเจ้าหญิงโก เอา <laughs> มา2ตัวติด อย่าบอกนะว่า ไอที่ได้อ๋อโอเค เฮ้ยอ๋อตัวนี้ มันมีตาปิ๊งปิ๊งก็แสดงว่ามันต้องมีสักตัวสิ เฮ้ยเอาว่ะ ปืนใหญ่ปะปืนใหญ่ปะ เอ้า
วันนี้ก็มาหา
เอ้าเดี๋ยว มึงมาจากไหนเนี่ย มึงไม่ได้อยู่ในเลทที่กูสุ่มเลยเนี่ย ไอ้เคสนี่จะเต็มอีกตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันมาจากไหนเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห คุกกี้รส มาแตง นี่ต้องได้สเป epic นี่ special epic นี่ super epic เนี่ยโคตรแจ่มนะครับ เมื่อกี้กูไปได้มาจากไหนวะนะไอตัวนั้นอะเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย มันก็ไม่มีใน rate นะว่ามันโผล่มาจากไหนวะนะ งงครับ ไป 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 9 20ปึ๊กปึ๊กอุ้ยชิบหายตาแดงนี่งานงอกเลยนะ ปึ้งเรียบร้อย ไม่อยากกดเลยว่ะ กดข้ามเลยได้ไหม เฮ้ย กูเห็นคลิปแล้วกูแบบท้อ พ่อหมดกู จะตันอยู่แล้วน่ะท่านราชาคัมมอน มาอย่างไงวะนะ1 2 3ไป อุ้ย3ตัวแต่ไม่มีราชาว่ะเสียดายอย่างเดียวอะ โอ้โห กูกดอันนี้เลย กูกดข้ามเลย เฮ้ยท่านราชาท่านจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ท่าน คือผมขออะไรท่านหน่อยสิ ท่านครับ
พลเมืองหน้าใหม่ รอราชาเผยโฉมแล้ว
ท่านบอกว่าราชาเผยโฉมแล้วมันจะต้องออกมาสิท่านใช่ไหม มันจะต้องมาแหละท่านเนาะ มันไม่มานี่กูตบราชาทิ่มเลยนะไป ราชาอุ้ยมารอบนี้ยังไงก็มาครับถ้าราชามา ปึ้งเป็นไง ผมบอกแล้วนี่มันคือสูตร นอน อุ้ย ไปครับมันคือสูตรนอนนี่ดู มันคือสูตร
โอ้โหเย็นไว้
อ้าว สุ่มปั๊บก็มาเลยครับผมดู โอ้โห คุกกี้มาสลิงนะครับ
ใช่แล้วล่ะ นักขี่มังกรที่พวกเธอรอคอย ปรากฏตัวแล้ว
โอเค อะโวคาโดลูก นักผู้กล้าหาญอีกตัว คุกกี้ซอสพริกโง่ๆเฮ้ยอีกตัวเหรอ โอ้โหไม่ใช่ว่ะ นึกว่าได้อีกตัว ก็อาจจะดีใจ ไม่น่าได้แล้วแหละนะครับตัวเดียวนี่คือแบบสุดๆแล้วอะ เฮ้ยอีกตัวว่ะอีกตัวว่ะโอ้โห เหลือ 8,000 แล้วนะ ท่านราชา เมื่อกี้เราได้อะไรมานะ เมื่อกี้ผมจะทำอะไรนะลืม
หุบเขามังกรเป็นที่ที่อบอุ่นไม่ใช่เหรอ
อ๋อนี่ตัวนี้ที่ผมจะอัพ เลื่อนไป
วิ่งไปด้วยกันสิ
ตันแน่ครับปึ้ง5 ดาวแล้วทุกคนนี่เฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงยังมีปลุกพลังอีกเหรอ
การผจญภัยของพวกเราไม่มีวันสิ้นสุด
โอ้โห มีปลุกพลังดาวเต็มด้วยไอ้เหี้ย อะไรวะแน่ โอ้โหมีปลุกพลังด้วยเลยโอ้โห ถ้าคุกกี้ตัวนี้มันปลุกพลังนี่เป็นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องมี quest ดิแบบว่า เดี๋ยวนะครับ นี่ปะ โอ้โห อ้าวสวยดีครับ ส้ม เฮ้ยเอาไปแล้ว กดผิดทีเดียว เรียบร้อยน็อก นี่กูมากดทำไมอันนี้เนี่ยอันนี้มีไม่กด โอ้โห อันเดียวด้วย ไม่ต้องลุ้นอะแดงแจกแน่นอน พระราชาทำเหี้ยอะไรเนี่ย รอบสุดท้ายวะทุกคน คลิปมันจะนานไปนะครับผม พระราชากูอยู่ไหนวะเนี่ย ท่านราชาครับ เราหวังว่าเราจะได้คุยกันดีๆนะครับท่านอ้าวหายราชากูหาย เอาไปใช้กับอะไรเนี่ย เอานี่ไง
ราชาเผยโฉมแล้ว
ครับท่าน ผมมั่นใจว่าเรา คุยกันได้ดีนะครับท่านแต่ว่า ผมขอละ
พลเมืองหน้ามาเป็นราชาต้องผ่านบททดสอบให้ได้ก่อน
ซุ่ม ผมขออีกนี่หนึ่งตัวนะครับท่าน ราชาโอ้เรียบร้อย มีสองอย่างครับตาแดงกับตาไม่แดงโอ้โหเรียบร้อย น้ำตาจะไหลเลยว่ะทุกคน อะไรวะน่ะมาร์คแลนด์เหรอใช่ปะ กูหมดคำจะพูดอ่ะ เกลือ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 จริงๆเราเนี่ย โอเค วันนี้ก็ได้รับความหัวร้อนเต็มที่ครับผมแล้วก็มาเจอกันใหม่ใน EP หน้ากับสุ่มเกลือมหาปลัยนะครับผมสวัสดี